เรือนแพ สุขจริง
หมู ไอ้หมูไปดูทางด้านนู้นนะ
ถอยไปไอ้เจน
พี่แก้ว
ไอ้เจนเขาบอกให้ถอยไป
พี่แก้ว
ไอ้เจน ไอ้เจนถอยไปกูบอกให้ถอยไป
เอ็งอย่าหนีเลยแก้ว เอ็งยิ่งหนี โทษเอ็งยิ่งเพิ่มขึ้นนะเว้ย
ไอ้เจน ข้าบอกให้หลีกไป
ไอ้แก้ว เอ็งมอบตัวเถอะ ถ้าเอ็งไม่มอบตัววันนี้ เอ็งตายแน่
ทำไมวะ ถ้าข้าไม่มอบตัวเอ็งจะยิงข้าเหรอ
เอ็งอย่าบังคับให้ข้าต้องชักปืนนะเว้ย
พี่เจน พี่อย่าทำอะไรพี่แก้วเลยนะจ๊ะเพนขอร้อง พี่เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ อย่าถึงกับต้องฆ่าแกล้งกันเลยนะพี่
เพน ไอ้แก้วมันทำผิด มันก็ต้องรับโทษในสิ่งที่มันทำสิ
ก็ไอ้นั่นมันจะยิงข้า ข้าก็ต้องยิงมัน ข้าป้องกันตัวข้าผิดเอาไว้เจน
ถ้าไอ้คิวเองไม่ผิดอะ เอ็งมอบตัว แล้วให้ศาลตัดสิน เอ็งทำตามที่ข้าบอกเถอะไอ้แก้ว มอบตัว แล้วไปสู้คดีในศาลเอา ไอ้แก้ว ไอ้แก้ว ที่เองบอกว่าเองยิงพี่สารเพื่อป้องกันตัว ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าเองป้องกันตัวจริงๆ เองอาจจะโดนแค่คดีบุกรุกติดคุกไม่กี่ปีก็ออก แล้วเมื่อเองออกมา เองก็สามารถที่จะอยู่กับเพนได้โดยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ
พี่แก้ว แล้วแต่พี่นะจ๊ะ เพ็ญจะทำทุกอย่างตามที่พี่ตัดสินใจ
แล้วเรื่องหลักฐานและพยาน ข้าจะหามายืนยันเอง ว่าเองไม่ผิด
แล้วถ้าข้าติดคุก เพนจะอยู่ยังไง ตอบดิ
ข้าจะดูแลเพนเอง
พ่ออย่า ลูกเฮีย ปล่อยไอ้แก้วปล่อย
พี่แก้ว พี่แก้วระวังพี่แก้ว
ไอ้เจนมึงหลอกกู
ข้าไม่หลอกไอ้พ่อไอ้แก้วกำลังมอบตัว
ไอ้ แก้ว จ๋าไป
ลุงเทียบลุงเทียบอย่าจ้าลุงเทียบพี่แก้ว ลุงเทียบ พี่แก้ว พี่แก้ว พี่ พี่แก้ว
เทียบไอ้แก้ว
พี่แก้ว พี่แก้ว
เอ็งสร้างกรรมมามากพอแล้ว หยุดเถอะแก้ว หยุดสร้างกรรมเพิ่ม
พี่แก้วพี่ยิงลุงเนียบทำไมอะพี่แก้ว พี่แก้วพี่ยิงลุงเนียบทำไมอะพี่แก้วพี่ยิงลุงเนียบทำไมอะพี่แก้วพี่แก้ว
ไม่ต้องสนใจข้าไปจับมันที่มันมีตำรวจเป็นโจร ไป
พี่แก้ว
หลบมาเพชร
ไปพี่เจนปล่อยเพชรพี่เจนปล่อยเพชร
แก้วแก้วอย่าเรื่องมันเลยเธอไปกว่านี้เลย
ยิงมาเลยเจน ยิงมาสิยิงมาเลย
ไอ้แก้วมอบตัว
พี่แก้ว พี่แก้ว พี่เจนปล่อยเพชรเพชรจะไปหาพี่แก้ว
พ่อพ่ออย่าพ่อพ่อ
พี่แก้ว
เฮ้ยหยุด ไอ้หยุด ไอ้บอกไปลง บอกไปลง
พี่แก้ว
พ่อ ไม่ต้องห่วงข้า ไปจับมันให้ได้ไป
หยุด ไอ้ หยุด
อย่ายิง
ไปคุณผมบอกให้ไป
อย่ายิง
ให้ไป
อย่ายิง
คุณไปสิ
อย่ายิง
คุณไป
อย่ายิง
ไปผมแก้วไปยิง ข้าบอกให้วางปืน ไอ้วางปืนไอ้แก้ววางปืน ไอ้แก้ว ข้าบอกให้วางปืน
พี่แก้ว พี่แก้ว
เพน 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 เพนตั้งสติเพน
พี่แก้ว
เพนอย่าเพนหยุด
พี่เจนพี่เจนไปเพ
เพนฟังพี่ตั้งสติ
พี่แก้วพี่เจนไปเพน
เพนตั้งสติเพน
พี่แก้ว
เพนตั้งสติ
พี่แก้วไปไหนพี่แก้ว เพนจะไปหาพี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้ว
เพน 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 หมวด นี่คุณทำอะไรของคุณ?